สปิวครับสปิว
มาแล้วน้องมาปลดให้แล้ว
กระโห้กดทำไม
เอาสวิงตักเลย
สวิงตัก
ตั้งใจจับ
มือ บอกแล้วไม่ใช่บึก
เดี๋ยวกูตกกระโห้บ้าง
มาใกล้ด้วยนะ
คันคันตกปลานิลไม่ใช่
ใช่แต่มันโดน <laughs> พี่ตกปลานิล
คันยินกินนะ
นี่ไงกระโห้กูตีวงมาเลย
นี่ไงปลานิลยักษ์
เกือบแล้วไง
โอ้ยดูคันเนี่ยงอสวยที่ผาย
อยากให้สวยแบบนี้ว่าต้องหัก อุ้ยเหี้ยกระโห้เนี่ยกระโห้ <laughs> กระโห้ยักษ์อย่างเงี้ย หยิบครีมมาเนี่ย กูตัดปั๊บ ไม่ใช่หรอกถ้าไม่มีตะปิ๋วก็เดินจะเดินแกล้งไปตัดแล้วถ้าไม่มีเนี่ยนะ
สวิงสวิงสวิง สวิงปลดไม่ได้ตัวเบ็ดตัวเล็ก ใหญ่เล็กกว่าเชือกอีก ถึงได้บอกกันสวิงสวิง
ลูกโห่
มันมาไม่หน่อยเท่าไหร่นะ กินหน่อยได้ไหม ได้ไปอยู่ นี่ขอครีมหน่อยได้ว่ามัน
แม็กแม็กก็ครีมให้หน่อย
เอาอะไรอ่ะ
ครีมครีมครีม
พรหรืออะไร
ฮะ
เอาครีมอะไรพร
เอาวัสลีนก็ได้มา
รับตูดเราเหรอ
เห็นป่ะ ตัวเบ็ดมันเล็ก
ปลาบึกเต็มเลย
นะเอานั้นมาปลดไม่ได้หรอก
คันใหญ่เลยตัว
เห็นไหม อืม อืม อ่า ขอบคุณครับ เห็นป่ะปลดได้ปะล่ะ
เบทุ่นไปไหนแล้ว ถ่ายมาถ่ายไม่เลิกเลย ถ่ายหน้าละหน่วย
ไม่จบสักที